บิ๊กซีผนึกกำลังกรมการค้าภายในและพันธมิตร ผลิตภัณฑ์ข้าว 20 แบรนด์ชั้นนำ จัดแคมเปญข้าวถุงรวมใจประหยัดทั่วไทย ที่บิ๊กซีครั้งที่ 17 ประจำปี 2568 พร้อมเดินหน้าชูแนวคิดบิ๊กซีร่วมสนับสนุนเกษตรกรไทย ทุกภูมิภาค และเป็นศูนย์กลางสินค้าบริโภคแบบครบวงจรรวมกับพันธมิตร ผลิตภัณฑ์ข้าวถุงไทย 20 แบรนด์ชั้นนำของเมืองไทย คัดสรรข้าวสารถุงคุณภาพดีเยี่ยมเพื่อผู้บริโภค และนอกจากนี้ยังมีสินค้าบริโภคชั้นนำมาร่วมออกบูธในงานอาทิบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลาทูน่ากระป๋องและเครื่องปรุงรสต่างๆ มาร่วมจัดกิจกรรมโปรโมชั่นสุดพิเศษ ระหว่างวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ถึง 26 มีนาคม 2568 ที่บิ๊กซีทุกสาขาทั่วประเทศ
ครับก็การจัดงานนะครับ ในวันนี้นะครับจริงๆแล้วเป็นการจัดกันอยู่ที่ครั้งที่ 17 แล้วนะครับ ซึ่งก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทาง Big C นะครับซึ่งถือว่าเป็น Modern Trade ที่ ให้ความร่วมมือกับทางกระทรวงพาณิชย์โดยเฉพาะของทางกรมการค้าภายในนะครับถือว่าเป็นพันธมิตรที่ทำงานกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็อย่างที่ทราบนะครับเมื่อวานนี้นะครับทางคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาตินะครับหรือนบข.ก็ได้อนุมัติโครงการนะครับช่วยเหลือนะครับพี่น้อง เกษตรกรชาวนาข้าวนาปรังนะครับในไร่ละ 1,000 บาทนะครับจำนวน 10 ไร่นะครับซึ่งตรงนี้นะครับการที่ทางบิ๊กซีนะครับได้จัดกิจกรรมในการที่นำเสนอนะครับข้าวที่มีคุณภาพดีนะครับในราคาประหยัดนะครับก็ถือว่าเป็นอีก กิจกรรมทางการตลาดอันหนึ่งในการดึง supply ออกจากตลาดนะครับเพื่อเป็นการที่จะทำให้ราคาของข้าวเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยในการจัดงานครั้งนี้รับทราบว่ามีพันธมิตรมากกว่า 20 แบรนด์นะครับมาร่วมนะครับแล้วก็นอกจากตัวข้าวแล้วก็ยังมีตัวสินค้าอื่นที่เกี่ยวข้องกับข้าวนะครับในงานครั้งนี้ท่านก็จะได้เห็นนะครับได้พบได้ทดลองนะครับ สินค้านอกจากตัวข้าวแล้วนะครับก็ยังมีผลิตภัณฑ์นวัตกรรมใหม่ๆที่พัฒนาจากข้าวไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มก็ดีนะครับหรือว่าการที่เอาข้าวนะครับมาทำแทนข้าวเหนียวทำได้ยังไงนะครับมีรสชาติที่ดีนะครับวันนี้ท่านสามารถจะมีประสบการณ์ที่ดีๆจากงาน Rice and Food นะครับของ Big C นี้ได้นะครับในนามของกระทรวงพาณิชย์ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง Big C เป็นอย่างยิ่งนะครับที่ ได้ช่วยสนับสนุนนะครับ กิจกรรมของกระทรวงนะครับของกรมการค้าภายในและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับได้มีการเชื่อมโยงเอาสินค้าที่ดีมีคุณภาพนะครับไปสู่ถึงมือผู้บริโภคในราคาประหยัดนะครับก็ทราบว่ากิจกรรมครั้งนี้จัดร่วม 50 วันนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับแล้วก็ขอให้บิ๊กซีถือว่าเป็นตัวอย่างนะครับแล้วหลังจากนี้จะมีการจัดกิจกรรมข้าวถุงนะครับต่อเนื่องไปยังห้างอื่นๆอีกนะครับทั้งห้างโมเดิร์นเทรดในกรุงเทพแล้วก็ห้างท้องถิ่นนะครับทั่วประเทศเพื่อจะดึง supply ออกจากตลาดนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างนะครับที่ทางบิ๊กซีนะครับได้เริ่มเป็นผู้นำนะครับในกิจกรรมครั้งนี้อีกวาระหนึ่งขอบคุณครับ
ใช่ครับ เรื่องของการที่จะเข้าไปดูดซับตัวผลผลิตข้าวที่อธิบดีบอกเราคาดหวังนะว่ามันจะเข้าไปดูดซับได้มากน้อยขนาดไหนและมันจะช่วยดันราคาได้ยังไงบ้างโดยเฉพาะข้าวนาปรัง
ขอบคุณครับก็โดยสถิตินะครับปกติเนี่ยการบริโภคข้าวถุงเนี่ยนะครับอยู่ที่ปีหนึ่งประมาณ 800,000 ถึง 900,000 ตันนะครับผมก็ได้คุยกันกับทางตัวแทนของสมาคมข้าวถุงนะครับแล้วก็ทางห้างโมเดิร์นเทรดนะครับก็จะมีการช่วยกันนะครับดึงตัว supply นี้ออกมานะครับที่เราตั้งเป้าไว้เพิ่มอีกประมาณสัก 500,000 ตันในช่วงนี้นะครับเพื่อที่จะอะไรนะครับเพื่อที่จะ1ช่วยพยุงราคาเพิ่มขึ้นนะครับฉะนั้นก็ขอฝากไปยังทางพี่น้องประชาชนนะครับที่เราเป็นผู้บริโภคนะครับวันนี้ต้องขอช่วยกันรณรงค์บริโภคข้าวเพิ่มกันคนละ1คำ2คำนะครับมาบิ๊กซีก็หยิบเพิ่มไปอีกคนละถุงนะครับก็จะทำให้พี่น้องชาวนาเกษตรกรนะครับ มีการกินดีอยู่ดีเพิ่มขึ้นขอบคุณครับ
ครับตัวผลผลิตนะครับที่คาดว่าปีนี้ข้าวไทยก็จะออกมากในตลาดโลกผลผลิตก็จะมากมันจะส่งผลต่อตัวตลาดข้าวในบ้านเราหรือข้าวถุงบ้านเรายังไงบ้างครับทั้งเรื่องของราคา
ก็จริงๆแล้วเรื่องกลไกการส่งออกเนี่ยนะครับมันก็เป็นไปตามกลไกตลาดโลกนะครับในเรื่องของราคาซึ่งเราเชื่อว่าราคาในปัจจุบันเนี่ยเป็นราคาที่น่าจะเรียกว่าได้ว่าต่ำสุดแล้วนะครับหลังจากนี้เนี่ยเข้าใจว่าราคาน่าจะขยับขึ้นนะครับตามความต้องการแล้วก็รับทราบมาจากทางสมาคมผู้ส่งออกข้าวว่าเมื่อวานก็มีออเดอร์จากต่างประเทศเข้ามาเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นกลไกหลักในการที่จะส่งออกนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเราก็จะต้องทำให้ประเทศคู่แข่งอย่างอินเดียซึ่งกลับมาส่งออกเนี่ยนะครับให้เขาเห็นว่าเราเองคนไทยก็ช่วยกันนะครับช่วยเหลือกันคนละไม้ละมือนะครับ ตรงไหนที่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเดือดร้อนนะครับเราเป็นประชาชนเราอาจจะไม่ได้มีเงินร่ำรวยนะครับแต่การรับประทานข้าวเพิ่มอีกสักคนละคำสองคำผมเชื่อว่าไม่อยู่เกินวิสัยของพวกเรา
ครับท่านครับ
นะครับ
ครับ
วิธีการจะเป็นยังไงคะไอ้ข้าว500,000ถุงเนี่ยค่ะแล้วมีการเคาะราคาหรือยัง
ก็ตอนนี้เนี่ยเรามีการ ได้ตกลงกันนะครับก็มีการที่แนะนำให้ทาง ผู้แทนของสมาคมข้าวถุงแต่ละรายนะครับก็คือเราจะไม่ทำข้าวแบรนด์กลางนะครับก็คือแต่ละท่านก็รับผิดชอบในแบรนด์ตัวเองเพราะผมเชื่อว่าทุกแบรนด์เนี่ยก็ต้องรักศักดิ์ศรีรักถึงตัวแบรนด์ของตัวเองก็จะต้องนำข้าวที่ดีที่สุดออกมาจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนแต่ด้วยความที่ราคาข้าวตอนนี้ผมเชื่อว่ามันอยู่ในภาวะที่ต่ำที่สุดถ้าดึง supply ออกมาตอนนี้เนี่ยแล้วเอามาผลิตเนี่ยผมว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นข้าวขาวนุ่มๆใหม่ๆนะครับในราคาที่เรียกว่า พวกคุณเซอร์ไพรส์แหละนะครับเรียกว่าประมาณนั้นนะครับออกมาทยอยออกมาเร็วๆนี้ซึ่งในงานครั้งนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับซึ่งวันนี้จะเน้นมีทั้งข้าวพื้นนุ่มนะครับรวมไปถึงข้าวหอมมะลิรวมถึงข้าวกล้องข้าวอะไรอีกหลายๆตัวนะครับก็อยากเชิญชวนนะครับให้มาช่วยกันหยิบซื้อกันไปเพิ่มกันคนละถุงกินกันเพิ่มคนละคำนะครับช่วยกันสำหรับสถานการณ์ในลักษณะนี้ครับ
ครับท่านครับ
อย่างข้าวล็อตนี้มันต้องเป็นจุดช่องทางการจำหน่ายก็คือ Modern Trade ใช่ไหมคะแล้วต้องแยกเป็นบูธเฉพาะหรือว่ายังไง
ก็ไม่เป็นไรครับเราไอ้ตรงนี้ก็แล้วแต่แต่ละบริษัทแล้วแต่ละกลไกของแต่ละห้างนะครับบางครั้งก็อาจจะเป็นจัดเป็นบูธพิเศษหรือบางครั้งก็โปรโมทอยู่ในตัวบูธของเขาเองนะครับว่าตอนนี้มีโปรโมทข้าวพิเศษนะครับในราคาพิเศษก็เหมือนกับสินค้าทุกๆตัวนะครับน้ำมันปาล์มเองไข่ไก่หรืออะไรต่างๆนะครับแต่ละบริษัทเขาก็จะมีเทคนิคกลไกในการที่จะดึงดูดลูกค้านะครับผมเชื่อว่าตรงนี้เนี่ย
ครับท่านครับ
modern trade เขาเก่งกว่าเราอยู่แล้วนะครับตรงนั้นเราไม่ได้เข้าไปห้ามเพียงแต่ว่าเราจะให้ช่วยกันสนับสนุนว่าช่วงนี้ให้รณรงค์กันช่วยบริโภคข้าวครับ
ครับท่านครับ อยากให้พี่พูดถึงการเป็นสื่อกลางในการทำแคมเปญนี้นิดนึงค่ะว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็อยากเชิญชวนให้คนไทย
ได้ครับขอบคุณ ได้ครับ นี่ครับสวัสดีพี่สื่อมวลชนทุกท่านนะครับในส่วนของ Big C เองวันนี้ต้องขอบคุณท่านอธิบดีกรมการค้าภายในเป็นอย่างมากนะครับที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานนะครับในการจัดงาน Big C Rice and Food Fair นะครับซึ่งเป็นการจัดครั้งที่ 17 ละในส่วนของมหกรรมข้าวถุงแต่ในปีนี้เนี่ย Big C เราเองดีใจนะครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับตามนโยบายท่านประธานเจริญสิริวัฒนภักดีให้เราดูแลนะครับในส่วนของ ความเป็นดีกินดีอยู่ดีนะครับโดยจัดหาสินค้าที่ดีและมีคุณภาพเนี่ยให้กับพี่น้องประชาชนนะครับและในขณะเดียวกันเองเนี่ยเราช่วยกันนะครับอย่างที่ท่านอธิบดีกรมการค้าภายในได้บอกไว้นะครับว่าเราซื้อกันคนละกินข้าวเพิ่มคนละช้อน2ช้อนนะครับก็ช่วยเกษตรกรซึ่งเป็นกำลังหลักของประเทศได้นะครับการจัดการ Rice and Food Fair ครั้งที่ 17 ครั้งนี้เนี่ยเราเพิ่มจากการเดิมเนี่ยเราจัดเฉพาะข้าวถุงอย่างเดียวนะครับแต่วันนี้เองต้องขอบคุณข้าวถุงพันธมิตรนะครับผู้ประกอบการข้าวถุงกว่า 20 รายที่เข้ามาในวันนี้นะครับเป็นพันธมิตรกับเรามาเสมอมานะครับขณะเดียวกันเรามีการขยายไปในส่วนที่เป็นอาหารด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นสำเร็จรูปนะครับบะหมี่สำเร็จรูปนะครับหรือว่าในส่วนของน้ำมันเครื่องปรุงต่างๆด้วยนะครับเพื่อที่ทำให้บริโภคข้าวกันได้อย่างมากขึ้นด้วยและบิ๊กซีเองเนี่ยวันนี้เราก็ยังมีแถมไข่นะครับเราเตรียมไข่มากว่า 300,000 ใบนะครับที่เวลาซื้อข้าวซื้ออาหารแถมไข่ด้วยนะครับก็อยากจะให้ทุกท่านได้โปรตีนนะครับคราวนี้การจัดการครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการกระตุ้นนะครับอย่างที่อธิบดีกรมการค้าภายในบอกไว้เราน่าจะเป็นห้างค้าปลีกอันดับต้นๆที่ว่ามาช่วยกระตุ้นการบริโภคข้าวนะครับก็จะเห็นว่าเราผ่านในช่วงของปีใหม่มา ตรุษจีนมาตอนนี้เราก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับช่วยกันนะครับเพื่อก่อนที่เป็นมหกรรมการจับจ่ายใช้สอยในช่วงสงกรานต์อีกครั้งหนึ่งนะครับการจัดงานในครั้งนี้ก็คือเราหาสินค้าและบริการที่ดีที่เกี่ยวกับข้าวและอาหารนะครับจากพันธมิตรของเรานะครับ20 รายข้าวถุง 10 รายที่เป็นอาหารเนี่ยเข้ามาหาสินค้าและทำโปรโมชั่นกันเพื่อให้ลูกค้าของ Big C ทั้งประเทศนะครับทุกสาขาทุกช่องทางทาง Big C แอปด้วยนะครับก็สามารถที่มาซื้อข้าวแล้วก็อาหารแล้วก็ได้รับแถมไข่แถมด้วยในราคาที่ดีและคุ้มค่าด้วยนะครับซึ่งก็ส่วนหนึ่งท่านที่ได้บอกไว้นะครับว่าตอนนี้ถ้าเกิดเราทานเพิ่มเนี่ย วันละช้อน2ช้อนนะครับซึ่งถ้าเราทานเช้าเช้าต่อหรือทานลงเที่ยงได้เนี่ยเราจะ fasting ตอนเย็นเนี่ยก็ยังสามารถรักษาสุขภาพได้ดีนะครับก็เลยจะชวนกันรณรงค์ทานข้าวเยอะๆตอนเช้านะครับแล้วก็ตอนเที่ยงนะครับซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่กระตุ้นเพื่อทำให้เกษตรกรของเราเนี่ยมีรายได้ดีมากขึ้นด้วยนะครับ
อยากให้บอกนิดนึงนะคะว่างานนี้จัดขึ้นตั้งแต่
ขอบคุณมากครับ
เมื่อไหร่จนถึงเมื่อ
งานนี้จัดขึ้นจริงๆแล้วตั้งแต่ 6 กุมภาพันธ์นะครับถึง 26 มีนาคม พ.ศ. 2568 นับได้ 49-50 วันพอดีนะครับเราเองก็หวังเป็นการกระตุ้นให้มีเงินหมุนเวียนนะครับในระบบเศรษฐกิจไทยนะครับพี่นีเองก็บอกแล้วนะครับว่าจะเอาขายให้พันกว่าล้านค่ะเพิ่มขึ้น 27% จากปีก่อนนะครับแล้วเราเองก็ทำโปรโมชั่นเราเตรียมไข่มาแจกมาแถมนะครับทำทุกอย่างเพื่อที่จะทำให้ลูกค้าได้ของดีคุ้มค่าที่สุดนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณมากนะครับ